สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่วุฒิ หรือตลาดน้องแก อำเภอเมืองจังหวัดเลยเท่าครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่19เดือนสิงหาคม 2566 ครับ ช่องครูมวลชนสเตชั่น สิมานำเรียนราคางัว ราคาควาย ตลาดน้องแกพี่น้องในเบื้องในเสาร์นี้นะครับว่าเป็นที่ใดราคามันขึ้นแน่วะนะครับเอาพี่น้องเบื้องบรรยากาศไปก่อนครับตอนนี้งัวกำลังเข้ามาครับ เช้าอยู่6 โมงกว่านะครับ สวัสดีอา เอามาจากตัวหลามึง
ครับ โคมหนึ่งครับ สาวหน่อยครับ
กับสาวหน่อย ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกตัวแม่ครับแม่ท้อง4 เดือน
แม่ท้อง4 เดือนพ่อใดล่ะ
อเมริกา
อเมริกา สูงร้อยเท่าไหร่
ประมาณ137
ถือว่าหอดซี่แล้วบ่ รับประกันท้องเนาะตัวท้องแล้วเนาะ เปิดไปเท่าไหร่
ห้อง48ครับ
48,000 48,000ครับแม่ลูก ลูกแม่ สูง140อยู่ดอกครับ แต่เพิ่นว่าละ337เป็นบาต่ำไป48,000ตัวนี้ล่ะ 19,000นี่เดียวครับ แม่สาวหน่อย อันนี้ลูกไผ่นี่
ลูก KF31
ลูก KF31 นะเบื้องหน้า
ไม่ใช่อันนี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างนั่นแหละเนาะ
ครับผม รับประกัน
รับส่งพอจักโล
ส่งฟรีครับ ส่งฟรี150 โล
ครับ ต่อรองได้
ครับแม่ลูกแรก
อัน แม่ลูกแรกเปิดไป 48,000บอกกัน
สองในท้อง ครับผม
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
ครับ
ซื้อสองได้สามตัวในท้อง
แม่นครับ
รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
ครับ
อันนี้หมื่นเท่าไรวะกัน
19,000
19,000ต่อรองได้คือกัน
ครับ
รู้จากไสลูกไส้
อยู่ศรีสะเกษ
เอาฝากเบอร์โทรได้ละ
088
088
344
344
0273
0273ห้อยหยัง
โจครับ
ห้อยโจ อำเภอ
ศิลาราช
ศรีลาราชน้ำมันหมันนะลูกเด้อพอย่างก่อนขอบคุณครับไผมักน้ำครับ แม่ลูกก็ได้48,000ครับโครงสร้างดีอยู่ หน้าตากะโก้ โอ้ยบ่หาเงินหาคำบ่มานอนแม่ลูกเอ้ย ลูกสมัยละหาเงินหาคำตัว ซอยเจ้าของกันตัว มาจากไสอ่ะ
มาแต่ยโสครับมาแต่ลำพูนละ
เออ เออเออสะพอมันนอนน่ะมันเมื่อย
มาตั้งแต่ตี 2ลูกมา หัวขึ้นรถแต่ตี 2
อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับผม ร้องไว้60,000ครับ
ลูกแม่ป่ะ
ลูกแม่ต้องสู้เลยครับ
โอ้
เอาไล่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 
ลูกกันเนาะ 60,000ครับ
42นี่ต่อรองได้แม่ลูก
60,000ครับโอ้ สูง140บวกครับ แม่ท้องว่าง
ว่างๆครับ ลูกเพิ่งจะได้
มันได้ลูกจักโตเหรอ
ตัวนี้ตัวที่สองครับ
โอ้
EF68
42ต่อรองได้ครับผม
มีใบมีหลอดครับ
รับประกันตำนี้หมด
แดงสีแดงแดงแม่ลูก
ลูกมันลูกไผ่ลูกมัน
ลูก 68 ครับ
42 ลองไว้ครับต่อได้
ลูก KF68 ครับเมืองไทยเนี่ย อาหยาเลยลูกมัน เปิด60,000
62,000ครับต่อได้หลายครับต่อได้หลาย
62,000 ต่อเนาะ แม่นี่เด้อ
ลองไว้42นี่
42,000
ครับต่อได้จังน้อย
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับนี่มันกำลังขึ้นพอดี
ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่ครับผม แม่มันขึ้นแล้วกลับไปก็ผสมได้
พ่อไหนนี่
ปลาบ้านแดงครับ ก็ผสมตัวปลาบ้านแดง
ตัวนี้42,000
42,000ลองไว้ครับผมต่อจักน้อย
อันนั้น 62,000
ครับต่อไว้ลองไว้ครับ ต่อลองได้จักน้อยครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผม
รับส่งจากโล
ครับผม
ยโสธรครับ
ยโสธร
อันราคาบ่ต่อกัน
ใครมาจากตรงนู้น
รับส่งแต่จะโสดิบ่
ประกันทุกตอนครับ
เอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
092
092
876
876
0176ครับ
0หยังก่อน
0176
0176
ครับ
ห้อยหยัง
ห้อยสังห้อยจีครับ
ห้อยสังห้อยกีเอาไผมากน้ำเด้อ
หอยสังหอยจีหอยตีไทยเจริญครับผม
ครับผม
ห้อยตีไทยเจริญนี่มากน้ำครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เปิดไว้42,000ครับ ลูกแม่ อันนี้ก็ลูกแม่62,000ต่อรองได้ ไผมากน้ำ
ยังเหรอ
มันพอจริงๆนี่ไม่ได้ ว่าถ้ามันยางพอดีจะจูงยางขึ้นรถไป จูงยางขึ้นรถ เนี่ยซื้อของนะ
เสียพี่ ลูกวันพ่อไหน
บ่มีพอครับ
ฮะ
บ่มีพอ
เอาเจ้าของเป็นพ่อรถ
เกิดจะมันลูกสาวลูกสาวก็ยังอยู่ของก็เป็นพอครับ
เออ เพิ่นเปิดไปสไหนบ่นี่ เมียผสมไปเจ้าถามเพิ่น จักเดือนแล้ว อ๋อ อยากได้เจ้าบาทก็เสีย
ฮะ
อยากได้เจ้าบาท
62,000พอเปิดไว้
62,000ต่อรองได้อีก
ตัวร่องเด็กคือหนึ่งบุตร
ผสมได้จักเดือนแล้ว
3 เดือนกว่าเนี่ยหรอ
พ่อไหนพ่อเจ้าอยู่บ่
บ่แค่31ครับ
โอ้
แค่ 31
ที่ 31รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะเสียเนาะ
งานครับ ขาตัวขาถวนประกันได้
อ๋อ รับส่งเพิ่นบ่
ไม่ส่งก็ครับ ว่าแต่ราคาถือกัน
โย้ย
ส่งได้หมด
ต่อรองนะ
ยกไปส่งตะภาคใต้
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรเสียพี่
ครับ 061
061
661
661
2875
2875เสียปี้สุวรรณภูมิมันหมานครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
บัดดีลูกชาย เอามาจากตัวลามัน อยากได้เท่าไรเมียสาวหน่อย
59
59,000ลูกไผล่ะ ฮะ
ลูกท่านได้ใบครับ
อ๋อ เออสีไหม สูงลอย บางลอยเศร้านี่ก็ย่างหลายนี่ พอได้ก็ลูกไส้ 59,000ต่อรองได้ ตัวใหญ่เด้ ฮะ80,000กว่าลูกไผ่
ลูกกัน ท่านได้
80,000เท่าไรก่อน โอ้พวกหางนะครับสูง130บวกเลย อันนี้มันงัวเอฟทีละงัวเอฟยังนี่
F1ครับแต่ว่ามีใบครับ
อ๋อ ต่อรองได้ทั้งสองตัว เอ้าไผมักน้ำกับมักตัวหน่อยก็ตัวหน่อยสีแดงจัดจ้านเลยนี่ติดโบดฉ่ำ หนังหนา ตัวนี้ก็หนาให้กันตัวใหญ่ก็ได้ เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทรลูก
083ครับ
083
1433
1433
429ครับ
429
ครับ
ห้อยหยังลูก
ห้อยภูมิครับ
จาก ฟาร์มใด
อาทิตย์เจริญฟาร์มครับ
อาทิตย์เจริญฟาร์มกาฬสินธุ์มาก่อน
อันสุริอันสารคามครับ
อ้าวมันมาได้ลูกเด้อพอย่างก่อน หวัดดีลุง
ครับผม
คือได้ง่วงงามเหมือนนี่
ได้ง่วงงามอยู่
เสียวจักบาท
เปิดอัน33ครับ
33,000
แม่นครับ
จักเดือนแล้วเนี่ย
ง่วงได้ เขา2 ปีนี่แหละ
โอ้ สูงร้อยเท่าได้30บวก
แม่นครับ30
โอ้ เราประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับ
ขาถกขาถอน30,000เท่าไรก็ว่าหัน
33,000ครับ
33,000ต่อรองได้
ครับครับต่อรอง
โอ้33,000ครับ สูง130บวก สีแดงดีอยู่ โค้งสร้างกันเงา เอาไผ่มังน้ำฝาเบอร์โทรลุง
098
098
193
193
1692
1692ลุงหยังก่อน
ขอยาวน้องบอล
พ่อยาบ้านน้องบอลเอาหมันเด้อพ่อลุงเด้อ
ครับครับครับ
ขอบคุณ พอ จะได้ยาบาทครับนี่
อยากได้37ครับ
37,000
ครับ37,000
ท้องว่างเฮ้ยท้องว่าง
ว่างครับว่าง ได้ลูกสองตัว
37,000ท้องว่างสูงร้อย ฮอด105ไปพอลุง104ที่บวกอยู่แล้วล่ะ
140บวกอยู่
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
โค้งสร้างไงเง่า
ห้ามดีครับแม่
ครับ37,000ต่อรองได้
ต่อได้
มันได้ลูกจะเทียไปนี่
ได้ครับได้ลูกตัวที่สองแล้ว
โอ้ โอ้โค้งสร้างได้อยู่ไผมักน้ำป่าเบอร์โทรได้พอลุง
เบอร์โทรมันบ่มี
มาจากไสพอลุงมาจากไส
มาจากจักตูครับ
จัดตูเอามัน
ไปหำบ้านแม่หงกัน
พญายหำมันเป็นหงไผอยากได้ไปซื้อแล้วพญายหำมันเป็นหงนั่นนี่
ขายถือแล้วขายถือครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยนยนงามงามสไลนี่
49ครับ
ลูกไผ่
31ครับ
ฮะ ลูก KF31 เออเอา ไป โอ้ ลูก KF31 ครับ เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ
เข้าครับ
49,000
ครับผมต่อรองได้
ต่อรองได้
จับใบได้
รถกลับมา โอกหางไงครับ49,000รับประกันตามนี้ทุกอย่าง
ครับผม
งวดจะเดือนแล้วอ่ะนี่
12 เดือนครับ
โอ้ งามดีครับ49,000 บาท เรื่องหน้าตากะโก้ เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
083ครับ
083
377
377
7576ครับ
7576จากไส
101ครับ
เอามันขอบคุณ มาดีเท่าไหร่นี่
17,500
17,500แม่สาวน้อย สูง120บวก
17,500
17,500
มาขายกับเพื่อน6,500
แม่รีไปทางไหนมื้อนี่
แม่นี้ที่นั่นแม่เรียครับ
เออ
ที่ของเถอะ
อ๋อ
ว่าแม่เรียครับ
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์โทร
ผมจำไม่ได้ว่าหัวหน้าแม่
เอามันหมานเด้อเอาเบอร์โทรแม่ลีละผู้ใดเข้าไปเบิ่ง ครับผม จอดดีอ่ะ ยังไงขาวๆจักบาทนี่
53,000ครับห้อง
บาซิน
53,000ห้อง
ผสมไปนี่
ผสมเหรอ
จักเดือนแล้ว
บ่ได้ตรวจผ่านรอบนี่แล้วผ่านรอบ
โอ้ สูงร้อยเท่าไหร่
อะไรครับไปไหนไปไหน
โอ้ ง่วง
ผมก็ 163
หก กลัวแล้วล่ะ
ผม163ผมเนี่ยครับ 163ผม170อยู่ครับ
โอ้ โอ้ไง กินดูบาซินครับไผมักแม่นี่เด้อ
นี่สาวสองครับห้อง
12,000 12,000
แม่นครับ
กินดูคือกัน สายหูครับ 22,000 บาทท้องว่างบ่ โอ้โค้งสร้างไงครับ22,000กระทบ อันนี้บ่ทันรับประกันทองนั่นล่ะเนาะ
บ่ครับ
ของถือ
จะบอกด้วยกันนั่นล่ะ
ของถือแล้วว่า22,000 1ต่อรองได้พร้อม
ต่อรองเลยอีก รับประกันก็มีสู้ย่างครับ หัวได้ลูกตัวหนึ่ง
โอ้ราคากับพอฟัง เอาไปรวด
นี่ผู้มักไงผู้มักแม่ห้าง
ผู้มัก คืออยู่นี่ล่ะอาลาดอยู่
แม่นครับเป็นตัวดีเลย
ครับตัวดีอยู่ เอาไผบักน้ำป่าเบอร์โทรลูก
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213จากไสล่ะ
ยโสครับ
ยะโสเอามันหมานนะลูกขอบคุณครับ
รับประกันตั้งมีให้ ผมเห็นว่าอยู่เซตเศร้าแล้ว
ท่านนายกกี่ท่ายอยู่นี่วะนี่
แม่ลูกบ่ครับแม่ลูกบ่
นายก
บัดนี้ครับ
เห็นบ่ว่าไม่ได้วัน เยี่ยมสวงกันนี่
เอาจะบาทอาดิ
62,000ครับ
ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่ครับลูก68
ลูก KF68 แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ว่างว่างครับว่าง
สูง104ไป
เดี๋ยววัดเอารถ ไอ้หัวหน้าม่วนวัดเอารถ
บ่ต่ำกว่า138ยากกี่ไร่ แนวดีอยู่ พอได้ก็งานเปิด
62,000ครับ
ต่อรองได้
แมน
เอาฝากเบอร์โทร5,000มักน้ำ
08
08
547
547
573
573
14ครับ
14ห้อยหยัง
มอมาสรี
มอมาสระอีอาจสามารถ
แมน
เอามันหมานขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีอา แม่ลูก
แม่นครับ
ลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่
จะได้เจ้าบาทละ
50,000ครับ
50,000 50,000 50,000แม่ท้องบ้างมาล่ะ
แม่ครับท้องว่าง
แม่ท้องว่าง จะได้เจ้าบาทล่ะ
50,000ครับ
ต่อรองได้
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรนั่นล่ะ
065
065
398
398
8615
8615เอามันหมานนั่นล่ะนะขอบคุณครับ